สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปี ย้ายมาอยู่ที่นอร์เวย์เมื่อปี สองพันเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ก็อยู่มานานได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองบาเกน มีลูกชายหนึ่งคนชื่ออเล็กซานเดอร์ แล้วก็เลี้ยงแมวไว้สามตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวผู้ชื่อหูเซีย แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นตัวเมียชื่อคิมบรา แล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นตัวผู้ชื่ออาดัม เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวแรกชื่อหูเซีย เป็นตัวผู้ค่ะ เดินไปละ ตัวนี้ชื่อหูเซีย ตัวนี้ก็จะเป็นคิมบราค่ะ ชื่อคิมบรา สีขาวเป็นตัวเมียค่ะ นี่ชื่อคิมบรา เป็นตัวเมียค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายตัวที่สามชื่ออดัมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้องแมวทั้งสามตัว น่ารักไหมคะ ทั้งสามตัวนี้เป็นพันธุ์ Norwegian Forest ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของประเทศนอร์เวย์ค่ะ ต่อไปหน่อยจะพาไปชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ข้างนอกค่ะ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยแถวรอบๆนอก รอบบ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะติดถนนใหญ่ แล้วก็เห็นวิวทะเลค่ะ ข้างนอก ข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ ข้างล่าง นี่เป็นระเบียงข้างล่างค่ะ ไว้สำหรับนั่งอาบแดด หรือว่าทำอาหารย่างกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นระเบียง อันนี้เพื่อนบ้านค่ะ นี่ก็จะติดตรงเนิน เนินเขาอะค่ะ อยู่ข้างหลังบ้าน แน่ อันนี้ฮูเซีย อยู่ในกรงข้างนอกค่ะ วันนี้อากาศดี ก็เลยพามา ไว้ข้างนอก เขาชอบดูนก เห็นดิเห็นหน่อยแล้วอยากจะออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่นานแล้ว <laughs> ไฮซี ไฮเซีย ไฮ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเขาบ้านหลังเล็กๆค่ะ <laughs> โอ้อยากอยากจะออกมาแล้วค่ะ <laughs> นะคะ โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากช่วยกด subscribe และกระดิ่งในช่องของ YouTube ด้วยค่ะ ในเพจของ Facebook ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ใช้ชื่อเพจ ว่าหน่อยอินนอร์เวย์ by NhoiNonie เช่นกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของหน่อยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ